มาเหยียด เหยียดแขนซ้ายไปคุณติ๋วไม่ใช่ไง นะจะเหยียดแขนขวาก็ข้างขวานี่
พวกเราเข้าไปดูเลยครับ เข้าไปดูเลยครับ พวกเราตามสบายเลยตามสบายเลยเข้าไปดูตามสบายเลยครับ
เราจะปวดบ่าขวาบ่อย นะ
เข้าไปเลย เข้าไปเลย ตามสบาย ตามสบาย
อ่านั่นละแถบขวาต้องแถบขวาต้องแถบนะ ใช้เนินปลายนิ้วนี่วาง หัวคิ้วนะแต่ นี่ประคอง แต่ถอยไว้ กดตรง นะ หัวคิ้ว กด เหนียวนิดนึง เข้าไปในศีรษะไหม นะ ต่อไปฝั่งนี้เป็นข้าง เหนียวนี่วาง เข้าไปศีรษะป่ะ นะ ต่อไปสุดท้ายอุณาโลมตอนนี้ ตรงเหลี่ยมที่มันหลบลงมาเนี่ยนะมุม สลบลงเนี่ยคือแต่นี่ กดตรง แล้วก็เหนียวขึ้นนิด ถึงกำเนิดไหม ไปถึงยัง ทำไม โอเคไปไปแล้วไปถึงยัง ถึงหรือยัง ถึงหรือยัง โอเค เบาๆไป นะตรงนี้ก็หักมุมนิดนึงนะ ง่ายไหม
ง่ายอีกแล้ว
นะ จำได้เปล่า
มาทำใหม่
อันนี้
มาดู
ดู ทางนี้ก็ได้ นี่ดู
อ่า
อันนี้ก็ข้างข้างขวามีปัญหาบ่อย
ทำหน้าเจียมเจียมเนี่ย
นะ นะ นี่เขาสูงเราก็ต้องยืนตั้งแต่นี้นะที่วาง นี่ แต่
เห็นเหรอ ขยับดูดิขยับ
แต่ขึ้นแล้วก็ดันขึ้น
ขยับ เออ ถ้าไม่เห็นขยับ
นะ
ขยับเลยครับ
พอฝั่งนี้ก็เปลี่ยนนี่ เราไปศีรษะเนาะ ต่อไปอุณาโลมต่ำมา ให้ปลายนิ้วชิดนี่เลยตั้งจมูกนะ ชิดนี่เลย นะแต่กดไปเลยแล้วก็เหนียวขึ้น ถึงคำนวณไหม
เห็นเหรอ เห็นเหรอเห็นเหรอ
อ่าโอเคคลายออกเพียงหาย เพียงเออพอแล้ว
เสร็จแล้ว
อ้าวไปฝึก
เพิก